สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกาวจ้า มามามาวันนี้ล่ะได้กับข้าวมาสู่กินนะคะ ก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยเนื้อขม โอ้ยหายหน้าหายตาไปโดนเติบ คิดฮอด ข้าวหนึ่งไม่ไหมเหนียวเหนียว น้ำมูกินข้าว อืม ใส่ก้อยขมเด้อมื้อนี้เด้อ กินก่อนจะข้ามหิวข้าวแห้งอาบน้ำแล้วก็เฮ็ดกับข้าว ผัก เต็มพระถาด โอ้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเกือบเกือบสามเดือนเนาะพี่น้อง ผมมีดีเหรอ อืม เพิ่งสิพาไปเก็บบักทั่วต่อได้บัดนี้พี่น้องพูนบักทั่วอยู่ไกลๆพุ่น หาเก็บบักทั่ว เก็บบักทั่วไปตำค่ะ อืม บักทั่วเด้ <coughs> พอได้ตำอยู่จ้ะพอได้ตำอยู่ หาอีกก่อน โอ้ยหน่วยนี่ สิเหี่ยวเหี่ยวหรือหน่วยนี่เฒ่าไหมมันเป็นเหี่ยว หาเล็มบักถั่ว พุ่นบักทั่วย่อยย้ำยางอยู่บักทั่วข่อยดกอยู่เด้อย่อยย้ำยางคือหมูระบาดนี่ นี่ พอได้เก็บตำ พอได้เก็บกินย้อนอยู่ โอ้ยดกดกดก หลายอยู่หลายอยู่พุ่น ไปบัดนี้พ่อแล้วกลับบ้าน อากาศฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนคักฮ้อนจนสิเป็นลมยางออกมานั่นน่ะ สามสิบเจ็ดสามสิบแปดองศาจ้ะเกือบสี่สิบ ร้อนมันร้อน เดือนตุลาปีนี้บ่ทันได้หนาวอยู่พี่น้องฮาโลวีนนะคะแต่งฮาโลวีนแล้วปกตินั่นได้ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวกันละเด้แต่ปีนี้บ่ทันได้ใส่ได้จ้ะยังอากาศยัง อุ่นๆร้อนๆอยู่ แต่ว่าบางมื้อตอนแลงก็สิมีลมมาแน่ล่ะล่ะแต่กลางเว็นนี่ก็ยังถือว่าร้อนอยู่เลยนะคะอากาศแปรปรวนจ้ะพี่น้องปีนี้อากาศแปรปรวนมากๆเลยจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคิดฮอดทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ